นิชาให้ไหม โอ้ <laughs> น่ารัก กินไหมน่ะ
กินแต่ตัวเอง
โอ้โห
อยากกินแต่ตัวเองกินไม่ถึง
นี่แม่แม่ นี่ลูกๆ กินนมใหญ่ๆกินนมใหญ่ๆ
ทำไมไม่ให้ตัวนั้นน่ะ ตัวที่อยู่ข้างในนู้น
<laughs> น่ารัก
อุ๊ยนมเต็มหน้าเลย
ว้าย กินนม
โอ้อิ่มหมดทุกตัวเลย
สองสาว จะให้ดูแพะแพะอิ่มหมดแล้ว
อิ่ม
นี่ไงท้องป่องเลย
อิ่มเอะ
ยกขึ้นสูงๆตัวเล็กยกขึ้นสูงๆยกให้น้ำนมมันไหลเออถ้าน้ำนมไหลก็จะดูด
ไอตัวนั้น มาแล้ว
กินกินกิน
น่ะไอตัวนั้นน่ะมันออกมา
กิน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 ใหญ่เลย
อันน่ะ
ป้อนนมน้อง
ในที่สุดก็มีคนมาแทนที่ที่หน้า
โอ้ยกินใหญ่เลย
เฮ้ย
เอาแล้วกินเลย น้ำลาย
ตัวนี้ตัวนี้
ต้องยกอย่างนี้ตัวเล็กเนี่ยเขาจะกินครับเนี่ย ยกอย่างเนี้ยเนี่ยยกแบบเนี้ย
เออ นี่ไง
เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมยก
เห็นไหมเขาดูดละดูละเอาเลย
แบบเนี้ยเออเนี่ย
อุ้ยตัวนี้ตัวเล็กนะเนี่ย
ถ้ายกต่ำๆเขาจะไม่ดู
โอ้
ตัวนี้ขนนิ่มมาก
กินใหญ่เลย
เรียกคน
ว้าย ขนนิ่มไหมขนแกะ
นิ่มมากอยากเอาไปทำที่ทำแต่มันก็ ไอตัวเนี้ยก็จับได้นะ
ว้าย ว้ายน่าเอ็นดู
ป้อนนมได้ครับป้อนนมได้ครับ มาแล้วครับสองตัวนี้อิ่มแล้วเอาออกก่อน
<laughs>
ไอ้เนี้ย
มาแล้วเองอิ่มแล้ว ให้ตัวยังไม่อิ่มเข้าไป เอ๊ะรู้แล้ว
หาแม่ละแม่
อยากได้ขวด
มาเนี่ยเองเนี่ยอิ่มแล้วไป
ตัวนี้ก็อยากหาแม่เหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
จะกระโดดหาแม่
ตัวนี้ก็อยากหาแม่ตัวนี้แม่หมดแล้ว
หมดแล้วไม่ต้องกลัวตัวเล็กระวังโต๊ะด้วย
หมดแล้ว โอ้ร้องกันใหญ่เลยหาแม่
แม่แม่ ได้ยินไหมแม่
นะมันร้องบอกว่าแม่อยู่ไหน
อุ๊ยอุ๊ยมันจะทำอะไรกันอะ ตัวนี้ก็อยากหาแม่นี่แม่มันใช่ไหม